สวัสดีค่ะ วันนี้เขามีช้อนทานข้าวจากญี่ปุ่นมาให้ดูกันนะ แล้วก็มีที่ปาดเนยด้วย ตอนนี้เขามีอยู่แค่ลายเดียว เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละชิ้นเลยนะคะว่าลวดลายของเขาจะน่ารักกันแค่ไหน ทั้งหมดตรงนี้นะคะเป็นจากร้าน100 เยนหมดเลยนะ จริงๆก็ตามหาอยู่อีกลายหนึ่งแหละ ขาดไปอีกลายหนึ่งก็คือลายน้อง มายเมโลดี้ นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ เพราะว่า เป็นรุ่นๆเนาะ เขาจะผลิตออกมาเป็นรุ่นๆเนาะ ตอนนี้ยังหาไม่ได้ ถ้าหาได้แล้วจะเอามาแชร์ให้ดูกันนะคะ เริ่มจากลายแรกกันเลยค่ะ นี่เลย ลายกุเดทามะนะคะ มาในโทนสีเหลืองสดใสน่ารักมาก เป็นรูปน้องไข่ขี้เกียจ ตรงหัวนะคะ เป็นรูปน้องไข่ เป็นแบบนี้นะคะ ก็ขนาดของเขาก็ประมาณขนาดนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความคงทนเขากันนะคะ หนาอยู่นะเนาะ เนี่ย ใช้ได้เลยนะคะ โอเคเลย เดี๋ยวลองหักดูกันนะคะ จะหักแบบตั้งใจหักนะ ดูมือนะคะ แรงกดนะคะ แบบ เลือดขึ้นแล้วว่าแบบเลือดหายไม่ใช่เลือดขึ้น เลือดหายแล้วว่าคือกดแรงมากเลยนะคะ เนี่ยแบบ เลือดหายไปจากนิ้วเลย คือแบบไม่งอเลย ไม่งอเลยนะคะ เนี่ย โอเคอยู่นะคะ พอเห็นไหมคะ ความหนา เป็นเนื้อสแตนเลสดีเลยนะคะ น้องมาในโทนสีชมพู ต่อไปเลยนะคะ เป็นลายน้องคิตตี้ เป็นคิตตี้ มีลายอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงหัว มาในโทนสีแดงโบแดงนะคะ อุ๊ย แอบมีน้องเป็ดหรือนกอะค่ะ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้เนาะ ไหนดูข้างหลัง ข้างหลังก็จะมีลายเส้นของเขาค่ะ น่าจะเป็นเหมือนกันหมดทุกอันแล้วเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นลายเส้นว่า sanrio นะ ต่อไปเป็นน้องชินามอน มาในโทนสีฟ้าน่ารักมากเลยแบบก้อนเมฆ นี่นะคะ เป็นน้องชินามอน อย่างนี้เลย แล้วก็มีเขียนลายเส้นว่าชินามอนนะ ชินามอนโร ตรงนี้ไม่มีลายอะไรนะคะ ด้านหลังก็เช่นกัน เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีลายเส้นของเขาว่า sanrio นะ ต่อไปเป็น อ๋อ อันนี้ลายมิกกี้มินนี่นะคะ ก็จะเป็นน้องมิกกี้ นี่นะ แล้วก็นี้น้องมินนี่ ก็จะมีรูปหัวใจอีก2อัน ของเขาก็จะมีลายเส้นว่าอะไรเอ่ย ขอเปิดดูหน่อยนะคะ Made in Japan Disney ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็จะมีที่ปาดเนยนะคะ มีอยู่ลายเดียวนะคะ เป็นที่ปาดเนย ปาดเนยขนมปังเนาะ อันนี้รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นน้องเป็ดหรือน้องนกนะคะ แล้วก็เป็นลายคิตตี้ตรงนี้นะคะ นี่เลย หมดแล้วค่ะ คลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้มีอะไรใหม่ๆ ก็จะเอามาแชร์กันอีกเนาะ รบกวนช่วยกันกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย